พร้อมไหมคะพร้อมนะอ่ะอ่ะพี่ก้าวขา
สวัสดีครับ
ขึ้นแท่นผู้จัดเลยอะอะตอนนี้
ตื่นเต้นนะ
เออ
ตื่นเต้นก็เป็นโปรเจกต์ร่วมกับพี่ๆฮะก็ รู้จักกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่ก่อนเข้าวงการแรกๆเลยก่อนเล่นละครตั้งแต่แบบ ผม cast โฆษณาอยู่ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็พอวันนี้เนี่ยได้ ถูกนำนิยายหรือแบบอะไรที่พี่เขาพัฒนาขึ้นมาเองตั้งใจทำขึ้นมาเองเนี่ย เราเราได้หยิบขึ้นมาจับขึ้นมาทำอะไรอย่างเงี้ยก็แบบรู้สึกตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้เห็น ได้เห็นในการถ่ายทอดผลงานครั้งนี้ออกไป
แสดงว่าเป็นโปรเจกต์ที่คุยไว้นานมาก
จริงๆมันถูกพัฒนาขึ้นมาตลอดนะแล้วก็ถูก ทับไว้เมื่อก่อนอาจจะมีแบบว่ามีแบบ teaser ที่เราแบบว่าเรา cast กันไว้เองหรืออะไรอย่างเงี้ยพอจนวันนี้เนี่ยที่แบบว่าเราอยากทำแบบจริงจังหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็เออ ก็ลองลองลองลุยดู
แต่ก็ไม่มีข่าวเล็ดเล็ดลอดออกมาเลยว่าเราเปลี่ยนบทบาทแล้ว
เออ ไม่เคยรู้ว่าสนใจด้านเบื้องหลัง
เออ
มันก็เป็นอะไรที่แบบว่ามันก็ทำทำมีโอกาสอะไรเราก็เราก็อยากลองเราก็อยากทำไม่เคยปิดกั้นโอกาสตัวเองเลย อะไรที่แบบว่าเฮ้ยเราเห็นว่ามันแบบว่า พอจะแบบอยากเอาไปแบบถ่ายทอดให้คนดูหรือว่าหยิบจับอะไรขึ้นมาได้เราก็แบบอยากจะลุยมันจริงๆ
พอได้ลองแล้วมันเป็นยังไงบ้างถูกใจไหมหรือว่าอยากท้าทายเราตรงไหน
ตอนนี้มันก็คง ตอนนี้เราก็ยังไม่คงคงยังไม่เห็นปัญหาหรืออะไรต่างๆเพราะว่าเพิ่งก้าวเข้ามาลุยอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าเดี๋ยวในอนาคตเนี่ย ถ้ามันถึงเวลาที่ช่วงที่แบบว่าเราต้องไปขายสปอนเซอร์หรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะผมก็จะ พอรู้บ้างตอนนั้นแต่ตอนนี้แบบว่ายังยังมองไม่เห็นถึงปัญหาเลยว่าเฮ้ยเราจะต้องแบบว่าแก้ตรงจุดไหนหรือว่าเราต้องไปเจอกับอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เจอกับอะไรบ้าง
ครับแต่ก็พอพอพอรู้แนวทางมาบ้างจากหลายๆคนจากพี่ๆน้องๆหลายๆคนที่แบบว่าเขาให้คำแนะนำหรืออะไรมา
เป็นเล็ดรับเสียง
เรื่องนี้น่าสนใจยังไงบ้าง
เรื่องนี้น่าสนใจยังไงก็คือเป็น บี แอล เนาะก็เป็นแบบว่าซีรีส์ที่ผมทำให้ทุกคนได้รู้จักกับผมเลยแล้วก็อยากจับ
อ่า
บี แอล เนี่ยขึ้นมาทำแล้วก็ เนื้อเรื่องมันมันน่าสนุกตรงที่ว่ามันเป็นแนว thriller horror ดราม่าแบบเข้มข้นแล้วก็แบบมีความแบบโรแมนติกมากๆอะไรเงี้ยก็แบบว่าหวังว่าเราก็หวังว่าแบบเราก็คิดว่าคนดูเนี่ยคงจะชอบ เพราะว่ามัน กลมกล่อมมากๆทั้งมิติของตัวละครทั้งมิติของเรื่องทั้งบทอะไรที่เราพยายามพัฒนา
มีลงไปเล่นเองบ้างไหม
ตอนนี้ยัง
ให้น้องๆเล่นอย่างเดียว
ยังให้น้องๆดีกว่าครับให้น้องๆดีกว่าก็ก็ถือโอกาสในการผลักดันน้องๆด้วยให้โอกาสน้องๆด้วยก็เหมือนกับวันแรกๆที่เราก้าวขึ้นมาเราก็ได้รับโอกาสเราก็ได้รับการผลักดันอะไรมาแบบนี้เราก็เอออยากลองลองลองทำตรงนี้ดูบ้าง
เพราะเรื่องแคสนักแสดงหน้าใหม่หมดเลย
ครับ นักแสดงหน้าใหม่หมดเลย
อืม
เราก็เลือกจากการที่แบบว่า ผมเห็นแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจเห็นถึงศักยภาพน้องๆแล้วก็เห็นถึงแบบเคมีอะไรหลายๆอย่างเลยหยิบจับน้องๆที่เลือกมาเนี่ยเดี๋ยวก็คงทุกคนก็คงจะได้เห็นในงานเปิดตัวครับว่าน้องๆเนี่ยมีเคมีหรืออะไรที่น่าติดตามน่าสนใจบ้าง
มันเหมือนเรามองย้อนไปตัวเองในตอนนั้นไหม
เออเห็นภาพเก้า
โอ้โห
เห็นภาพก้าวตอนนั้นสมัยตอนนั้นไหม
นพเก้าสมัยแรกๆนะ
ของผมมันอาจจะเริ่มต้นไม่ได้สวยมากๆอะไรขนาดนี้ก็
อ่าอ่า
ก็ก็มองย้อนกลับไปก็เห็นตัวเองในหลายๆมุมเหมือนกันตอนที่แบบว่าเอ้ยเรายังแบบว่าเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นในผ่านตัวน้องๆผ่านของพี่ๆทีมงานที่เราดึงจับมาทำโปรเจกต์ในครั้งนี้ครับ
เรายังเรามีเวลาใช่ไหมเพราะเรายังแน่น
ยังมีเวลาครับ
เรายังแน่น
เพราะว่าเรื่องของเรายังไม่ได้เปิดกอง ยังพอมีเวลาเราก็จะพยายามให้น้องเป็นตัวละครในรูปแบบของน้องเองมากที่สุด
ในมุมการแสดง ได้เอาได้ได้เอาประสบการณ์ของตัวเราส่งไปให้น้องๆบ้างไหม
ผมพอให้คำแนะนำได้บ้าง
อ่า
ถ้าผมประเมินตัวเองผมก็คงยังไม่ได้เป็นนักแสดงที่แบบว่าเก่งมากๆหรือแบบ เก่งมืออาชีพแบบขั้นขนาดนั้นแต่แบบว่าเราก็จะพยายามหามืออาชีพมาให้ประสบการณ์น้องๆแล้วก็รวมถึงประสบการณ์ในการทำงานของผมก็พยายามแบบว่าบอกน้องไปว่าเอ๊ะแบบว่าคนดูต้องการอะไรผู้จัดต้องการอะไรผู้กำกับหรืออะไรอย่างเงี้ยในตัวบทละครเราต้องทำความ ความเข้าใจมันยังไงอะไร ก็อะไรที่เราพลาดเราไม่เก่งเราก็จะแบบพยายามบอกน้องว่าเออถ้ามันทำให้ดีได้กว่าเรามันจะดีมากๆครับ
ผลงานชิ้นแรก ความคาดหวังสูงระดับไหนเอ่ย
ความคาดหวังสูงก็ โหจริงๆ ทำออกมาเราก็ต้อง
คาดหวัง
คาดหวังเนาะเราก็อยากให้แบบว่าเข้าไปถึงผู้คนได้มากที่สุดครับทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศอะไรแบบนี้
เออแต่ยุคนี้ซีรีส์วายมันเยอะมากการแข่งขันสูงมาก
เยอะมากๆครับเยอะการแข่งขันสูงมากๆ แต่เราก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะนำเสนอ
เรา
ในอีกมุมนึงมันอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบว่า มันอาจจะไม่ได้แบบว่าเรื่องราวมันอาจจะไม่ได้เหมือนของใครอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
เราก็จะพยายามในถ่ายทอดในรูปแบบของเรามากที่สุด
เราได้เราได้มีการปรึกษาแบบ คนผู้หลักผู้ใหญ่อะไรนี้บ้างไหม
เยอะครับเยอะเยอะเยอะผู้ใหญ่ก็ให้คำแนะนำครับในเรื่องของการทำงานการวางแผนอะไรแบบนี้แต่จริงๆเราได้มืออาชีพอย่างพี่อาร์มอะไรอย่างเงี้ย ที่พี่ๆเขาทำบริษัทอยู่แล้วเขากำกับมาเขาทำเองเขาผลิตเองอะไรอย่างเงี้ยพัฒนาบทเองเงี้ยมืออาชีพมาให้คำปรึกษาอยู่แล้วเราก็แค่นี้ผมก็รู้สึกหายห่วง
เริ่มกดดันหรือยังพอเปิดตัวปุ๊บคนเริ่มจ้องแล้วว่าเนี่ยซีรีส์เรื่องแรกของเก้าที่เป็นผู้จัดนะ
ได้ไหมถ่ายได้ ตามเลย
กดดันครับกดดันอยู่แล้วครับ
<laughs> เนาะ
แต่ก็จะพยายามทำเต็มที่มากที่สุด
เออ
ฝากเลยไหมอยากฝากไหม
เอออยากฝากตัวไว้เลยไหม
ก็ฝาก Soulmate เนื้อคู่ของผมเป็นผีด้วยนะครับ ก็ เร็วๆนี้ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างอยู่ในขั้นตอนพัฒนาบทแล้ว cast น้องๆแล้ว แล้วก็แบบว่าเดี๋ยวสมทบอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บอุบไว้เป็นความลับก่อน แล้วเดี๋ยวเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น เราก็จะมีโปรเจกต์หรือมีงานมีอะไรอย่างเงี้ยคอยเปิดตัวเรื่อยๆ หรืออัปเดตเรื่อยๆครับ
เออ
ฝากติดตามด้วยครับ แล้วก็ผลงานเดี่ยวของผมเองด้วย
เออ
ก็ เร็วๆนี้แหละครับ ตอนนี้ยังบอกไม่ได้จริงๆเดี๋ยวอัปเดตกันฮะแต่เร็วๆนี้แน่นอนครับ
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวอัปเดตกัน เออเออ ใหม่แปลกใหม่แน่นอน
ครับ
โอเคจ้า
ฝากด้วยนะครับ ครับ
ขวามือกล้องม่วงลูกมือถือกล้องม่วง
ครับ
ได้ยินเสียง โอเคเตรียมอ้าว
โอเค
อ่าโอเคจ้าเจ้าจ๋าพี่ขอ
พี่ก้าวครับ พี่ก้าวเชิญครับ
พี่ขอตรงนี้สองรูปลูก
เอาถ่ายรูปก่อน